หวั่นไปกันใหญ่ไฮโซมายด์โร่ชี้แจงยันไม่ได้เป็นมือที่ 3 หลังโดนโยงทำคู่รัก 90 เตียงหัก เรียกว่าต้องรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนค่ะสำหรับไฮโซมายด์แพรวปรียาชุมสายณอยุธยา หลังตกเป็นเป้าถูกโยงเป็นมือที่ 3 ทำคู่รักยุค 90 เตียงหัก หลังมีคลิปและภาพที่เธอไปทำกิจกรรมร่วมกันกับนักร้องดังเจเจตรินอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดไฮโซสาวได้ออกมาโพสต์ข้อความยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆ นานา ตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไร เพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแส มายระวังมากๆ แต่เหมือนใน TikTok ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิม เลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเองว่ามายมีสามี มีลูกที่น่ารักมากๆ รู้จักกับพี่เจ ไม่ได้เป็นอะไร นอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของมายค่ะ เพราะมายรักเขาที่สุดค่ะ